ขอเชิญร่วมพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเจดีย์ศรีมงคลเขตมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ณ วัดนาใหญ่ ตำบลนากลาง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา มีกำหนดการดังนี้ วันที่ 4 ถึง 7 กุมภาพันธ์ 2568 ปฏิบัติธรรมอบรมสมถวิปัสสนากรรมฐาน บำเพ็ญกุศลต่างๆ เช่น ปิดทองพระ บูชาพระบรมสารีริกธาตุ ผูกผ้ามงคล อนุโมทนา ทอดผ้าป่าสามัคคี ปิดทองพระประธาน ตักบาตรพระประจำวัน ถวายสังฆทาน ซื้อโฉนดที่ดินถวายวัด และสอยช่อกระประพฤกษ์ชิงของรางวัลมากมาย วันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 ตรงกับวันขึ้น 11 ค่ำเดือน 3 เวลา 7:19 น.ประกอบพิธีเปิดงาน เวลา 19:19 น.ประกอบพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปเก่าแก่ รูปเหมือนพระสาวกศรีวลี รูปเหมือนหลวงปู่ครูบาอาจารย์ ขึ้นประดิษฐานในเจดีย์ศรีมงคลเขต จากนั้น ท่านจะได้พบกับความยิ่งใหญ่มโหฬารในรอบปี กับมหกรรมคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำวงใหญ่ คณะประถมบันเทิงศิลป์
จดหมายเขียนมาตั้งต่อจดหมายเขียนมาตั้งต่อสินอนแรงแห่งสินอนแรงแห่งอยู่ใส่แต่พ่อเมษาให้ทรงสนมนวลน้องจดที่เข้ามกรา
เจ้าตำรับลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่น
ละส่งจดหมายมาถึงน้อง
กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องของแฟนๆหมอลำนำผลงานใหม่ๆมาฝากแฟนๆมากมายยังไม่พอท่านจะได้หัวเราะจนงอหายกับตลกของประถมบันเทิงศิลป์นำนักร้องนักรำฉากไฟแสงสีดนตรีพร้อมฝากมิตรหมอแคนแฟนหมอลำกันจนล้นเวทีณบริเวณวัดนาใหญ่พลาดไม่ได้ลืมไม่ดีต้องงานประจำปีและบรรจุพระบรมสารีริกธาตุมหาเจดีย์ศรีมงคลเขตวัดนาใหญ่ และวันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 เปิดโอกาสให้ศรัทธาสาธุชนบำเพ็ญกุศลกองบุญต่างๆตลอดวันเวลา 19:19 น.ประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุมหาเจดีย์ศรีมงคลเขตจากนั้น ท่านจะได้พบกับความยิ่งใหญ่มโหฬารในรอบปีกับมหกรรมคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำวงใหญ่คณะระเบียบวาทศิลป์
ขาขาวๆและคือเป็นตาสะอ่อนเห็นแล้วอ่อนซ้อนขาขาวสาวลำซิงมาเต้นนานและมีแต่เอวสปริง
เจ้าตำรับลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่น
ละขอ เอาคู่ นเด้
กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องของแฟนๆหมอลำนำผลงานใหม่ๆมาฝากแฟนๆมากมายยังไม่พอท่านจะได้หัวเราะจนงอหายกับตลกระเบียบวาทศิลป์
อผู้เลิศลา
นำนักร้องนักรำฉากไฟแสงสีดนตรีพร้อมฝากมิตรหมอแคนแฟนหมอลำกันจนล้นเวทีณบริเวณวัดนาใหญ่พลาดไม่ได้ลืมไม่ดีต้องงานประจำปีและบรรจุพระบรมสารีริกธาตุมหาเจดีย์ศรีมงคลเขตวัดนาใหญ่ตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาวันเสาร์ที่ 8 และวันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 ร่วมบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลทอดพระป่าสามัคคีปิดทองพระบูชาพระบรมสารีริกธาตุผูกผ้ามงคลสอยช่อกระประพฤกษ์ชิงรางวัลมากมายกลางคืนชมคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำวงใหญ่คณะประถมบันเทิงศิลป์และคณะระเบียบวาทศิลป์รายได้สมทบทุนสร้างมหาเจดีย์ศรีมงคลเขตและบูรณปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุณวัดนาใหญ่ตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาอย่าลืม อย่าพลาด บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลให้สนุกได้กุศลแรงต้องงานประจำปีและบรรจุพระบรมสารีริกธาตุมหาเจดีย์ศรีมงคลเขตวัดนาใหญ่ตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาวันเสาร์ที่ 8 อาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 อย่าลืมไปร่วมบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลกันหลายๆเด้อสิบอกให้
เป็นอย่างไงเป็นไปทนเป็นอย่างไงเป็นไปทนใจยาบอนในกายมองมนเกิดเป็นคนเฮาต้องคิดได้มนใดนั้นสิบ่ควรอย่าไปเลลวนตั้งใจให้ใหม่คนมีหัวใจ สิลง แล้ว